กลับมาในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับว่าการปล่อยโคมลอยหรือว่าสิ่งที่มันลอยขึ้นไปเหนือท้องฟ้าเนี่ยจะส่งผลกระทบต่ออากาศยานในรูปแบบไหนยังไงบ้างครับวันนี้พูดคุยกับทางด้านของนาวาอากาศโทวีรชาตินุสิทธิ์นะครับหัวหน้าแผนกกิจการพลเรือนกองบังคับการกองบิน สี่สิบหก ครับและอีกหนึ่งท่านนะครับเรืออากาศเอกไกรภูมิไทยวิชัยครับนายทหารนิรภัยการบินฝ่ายยุทธการฝูงบิน สี่หกหนึ่ง กองบิน สี่สิบหก ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
นะฮะ คือบางทีเราปล่อยโคมเนี่ยเพื่อปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยเคราะห์กรรมอะไรต่างๆลอยไปแล้วก็เป็นงานประเพณีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ไม่คาดคิดว่าการปล่อยโคมเนี่ยจะส่งผลกระทบต่ออากาศยานหรือว่านักบินนะฮะอยากให้นักบินได้เล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งฮะ
เป็นความเชื่อ ค่ะ
ครับก็ ในส่วนของการ ปล่อยปล่อยโคมตามความเชื่อตามประเพณีเนี่ยซึ่งตัวผมเอง ก็เคยปล่อย อ่าลอยกระทงอะไรเงี้ยผมร่วมงานมาตั้งแต่เด็กก็ รู้สึกว่ามันเป็นงานประเพณีที่ดีครับเราไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็อยากให้เกิดผลดีไม่มีใครอยากให้เกิดผลเสียแน่นอนครับ
ครับ
แต่ว่า ตัวโคมเนี่ยที่มันลอยขึ้นไปมันมันมีผลต่ออากาศยานที่ทำการบินอยู่บนนั้น
อืม
ยังไงบ้างคะ
ซึ่งผลกระทบเนี่ยครับ ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งก็คือถ้าปล่อยเยอะๆอาจจะบดบังทัศนวิสัยข้างหน้า ครับนักบินก็คือ มองออกไปเนี่ยจะจะไม่เห็นว่า เหมือนมีมีโคมมาบังอยู่ครับ การมองเห็นก็ส่วนหนึ่งครับอย่างที่สองก็คือ สร้างความเสียหายให้กับ ตัวเครื่องบิน
อืม
การสร้างความเสียหายเนี่ยก็อาจจะเข้าไปขัดกับพื้นบังคับ เครื่องบินเนี่ยจะมีพื้นบังคับอยู่ที่บริเวณปีกครับ
ครับ
ในการไว้สำหรับการโลหรือว่าการเลี้ยวอะไรเงี้ยถ้าเข้าไปขัดตรงเนี้ยมันทำให้นักบินไม่สามารถบังคับเครื่องได้
อืม ครับ
อืมใน
ก็อาจจะจะสูญเสียการควบคุมได้ครับ
แต่ในพื้นที่ของเรายังเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าคะ
จากที่ผมทราบยังยังไม่เคยครับ
อืม
อืม
ครับแต่แต่ที่เคยอ่านข่าวเนี่ยที่เชียงใหม่เคยนะครับ
ค่ะ
แบบว่า เอ่อเครื่องเนี่ยเครื่องเครื่องบินเนี่ยจะมีเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์เนี่ยเขาจะมีโดยเฉพาะเครื่องเครื่องยนต์เจ็ตครับเขาจะมีแรงดูด
ครับ อา
ดูดอากาศเข้ามาเพื่อที่จะมาทำการจุดระเบิดเพื่อให้เครื่องบินไปข้างหน้าได้
ครับ
ถ้ามีอะไรสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยอย่างโคมเนี่ยเข้ามาก็จะถูกดูดเพราะมันเพราะมันเบาถูกต้องไหมครับ
ครับ
เบาไร้ทิศทางถูกดูดเข้ามาซึ่งส่วนประกอบของโคมเนี่ยอาจจะมีเป็นกระดาษเป็นไม้เป็นลวดลวดอันตรายครับ
ครับ
เข้ามาอาจจะเข้าไปขัดทำให้เครื่องยนต์ขัดข้อง
อา
แล้วทำให้ เครื่องยนต์เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ถือว่าเป็นการเพิ่มความเสี่ยงเลย
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
นะเพราะว่าอยู่ข้างบนนั้นเนี่ยคือทุกๆอย่างเนี่ยจะต้องแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีความปลอดภัยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมาอย่างนี้เนี่ยคืออาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นชีวิตได้นะฮะเห็นบอกว่าเคยเจอโคมลอยไปในระดับที่สูงที่ไม่คาดว่าจะเจอด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังไงฮะ
ก็ คือโคมเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตัวมันจะลอยขึ้นไปได้เท่าไหร่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตามกฎหมายเนี่ยเขาเขาจะแนะนำว่า ควรใช้เชื้อเพลิงให้โคมลอยขึ้นไม่เกิน แปด นาที แต่แต่ว่าบนบนอากาศครับ
ครับ
มันอาจจะมีลมส่งช่วยขึ้นไปทำให้โคมขึ้นไปได้สูงๆ และอาจจะไปเจอกับอากาศยานที่ทำการบินอยู่ได้ครับ
ครับ
ก็ส่วนตัวยังไม่เคยเจอครับ แต่ว่าล่าสุดเครื่องของฝูงบิน สี่หกหนึ่ง บินกลับมาจากอีสานก็เคยเจอบั้งไฟขึ้นมาที่ระดับความสูงเดียวกัน
อืม ค่ะ
ตอนนั้นเราบินอยู่ที่ประมาณสัก
อ๋อ
เก้าพัน ขึ้นมาแบบ
กำลังขึ้น
กำลังขึ้นมาเลยขึ้นมาแบบข้างๆกันเลยแต่ว่า
ขึ้นมาแบบมองเห็นเลยอะนะครับ
ใช่ครับเหมือนแบบเครื่องอยู่นี้บั้งไฟขึ้นมา
อ๋อ
โอ้โ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ฮ
ระดับเดียวกัน
โอ้โฮ อันตรายมาก
ครับ
ๆ นะ
ครับ
แล้วในเรื่องของข้อกฎหมายล่ะคะท่าน ถ้าสมมุติว่าเรารู้ตัวคนที่เป็นคนปล่อยแล้วทำให้เกิดความเสียหายเนี่ย มีข้อกฎหมายอะไรบ้างคะ?
จริงๆมีกฎหมายหลายหลายฉบับที่เกี่ยวเนื่องกับกับการปล่อยโคมตั้งเริ่มตั้งแต่เรื่องของการทำให้เกิดเพลิงไหม้ครับคุณเจตแล้วก็เรื่องของการทำให้อากาศยานตกอันนี้โทษจะแรงมากพรบว่าด้วยการเดินอากาศความผิดเกี่ยวกับการเดินอากาศเนี่ยมาตราสิบแปดระบุไว้เลยว่าผู้ใดก็แล้วแต่กระทำการหรือปล่อยสิ่งของใดๆทำให้อากาศยานโดยสารตกเนี่ยระวางโทษตั้งแต่จำคุกสิบปีถึงประหารชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ
อื้อฮือ
ซึ่งซึ่งโทษค่อนข้างแรงแต่โอเคละเนี่ยนั่นคือโทษที่บัญญัติไว้เพราะว่าไม่อยากเหมือนที่คุณเจตบอกว่าอากาศยานเมื่อพ้นพื้นมันต้อง
อืม ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของความปลอดภัยจริงๆประเด็นนั้นไม่อยากให้ให้กังวลมากครับอยากให้คิดว่าตอนนี้เราเหมือนที่กัปตันแซมบอกว่ากัปตันแซมเองเนี่ยมีประสบการณ์ตั้งแต่เป็นคนปล่อยโคมด้วยตอนเด็กๆมาวันนี้เป็นคนบังคับอากาศยานเองด้วยเราจะมาเจอกันตรงไหนเราจะมาลอยกระทงแบบ New Normal กันเพื่อความปลอดภัยของของทุกๆคนนะครับก็ก็จะมีวิธีการในเรื่องของการขออนุญาตไปที่จังหวัดจังหวัดก็จะประสานไปในส่วนของส่วนเกี่ยวข้องท่าอากาศยานศูนย์ควบคุมการบิน
ครับ
เพื่อจะชี้แจงแต่ว่าห้วงเวลาเนี่ยจริงๆมันต้องขออนุญาตก่อนเจ็ดวัน
ค่ะ
ตอนนี้เราอาจจะเราอาจจะพ้นระยะการขออนุญาตแล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามตามที่สถานที่จัดงานเนี่ยเข้าใจว่าขออนุญาตไปที่ไปที่ส่วนเกี่ยวข้องแล้ว
ครับ
ก็ขอให้การปล่อยโคมการจุดพลุเนี่ยอยู่ในการควบคุมของคนจัดงาน
อา
อย่างเข้มงวดนะครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ตรงพื้นที่ไหนมีไหมครับว่าเป็นพื้นที่ที่สามารถปล่อยได้ หรือว่า หรือว่าปล่อยทุกที่เนี่ยมีความเสี่ยงเหมือนกันหมดเลย หรือว่ามีเป็นโซน
ถ้าว่ากันด้วยข้อกฎหมายจริงๆครับคุณเจตอย่างนี้ครับพื้นที่รัศมีเก้ากิโลเมตรจากสนามบินเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยโคมเล่นโดรนเล่นร่มบินไม่ได้เลยยกเว้นขออนุญาตก่อนเท่านั้นนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่ารัศมีเก้ากิโลเมตรเนี่ยเป็นรัศมีซึ่งเครื่องบินกำลังจะขึ้นหรือลงสนาม
ครับ
ซึ่งความสูงก็จะน้อยก็จะเกิดอันตรายมากครับ
อา คือถ้าเล่าให้คุณผู้ชมเห็นภาพง่ายๆ คือรัศมี เก้า กิโลที่เขากำจัด ไอ้จำกัดวงเอาไว้เนี่ยคือเครื่องบินถ้าขึ้นลงเนี่ย
ครับ
คือความสูงมันจะไม่ได้สูงมาก
ใช่ครับ
คืออาจจะไต่ระดับอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
นะฮะ ดังนั้นแล้วกิจกรรมที่มีความเสี่ยงในรัศมีนี้เนี่ย ก็ ก็มีกฎหมายกำกับเอาไว้
ใช่ครับต้องขออนุญาตครับต้องขออนุญาต
อืม
หรือแม้แต่ นกเองซึ่งเป็น ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติก็ก็เป็นความเสี่ยงของเครื่องบินเหมือนกัน
ค่ะ
ครับเห็น
อืม อย่างงี้เรามีวิธีการจัดการไหมคะ
วิอ่าในเรื่องไหนครับกับนกใช่ไหมครับครับก็ทางกองบินหรือว่าทางสนามบินเนี่ยเขาจะมีวิธีการจัดการอยู่อย่างเช่นขับไล่หาอ่าหารังหาว่านกกินอะไรเราจะเข้าไปทำลายตรงนั้นไม่ให้บริเวณเนี่ย
กับนก
อืม
มีนกครับ
ค่ะ
อ๋อ อย่างงี้บริเวณสนามบินที่มันเป็นรันเวย์ เครื่องบินขึ้นลง แล้วถ้ามีนกอยู่บริเวณนั้นเนี่ย คือก่อนเครื่องขึ้นลงเราต้องมีการดำเนินการอะไรยังไงไหมครับ?
ใช่ครับก็จะมีมีรถ controller เข้าไปไล่
อืม
ไล่นกออกไปครับ
ทุกครั้งก่อนขึ้นลงเลยเหรอครับ?
ใช่ครับ
อ๋อ
อืม เพื่อความปลอดภัยสูงสุดเนาะ
ครับผมใช่ครับ
จริงๆจริงๆเราเราในฐานะผู้โดยสารคุณเจตเราก็อาจจะพบว่าอยู่ๆเราไปที่สนามบินเราไปเช็คอินก่อนล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงเราขึ้นเครื่องเรายังรู้สึกว่าเราลำบากจริงๆแล้วก่อนที่จะทำการบินนักบินเองผู้สนับสนุนการบินเองเนี่ยมีภารกิจมากกว่านั้นประมาณนัก สามสี่ ชั่วโมง
ครับ
เคลียร์รันเวย์วิ่งตรวจว่ามีอะไรขวางทางไหม
อืม
สัตว์ปีกที่อยู่หัวท้ายกัปตันแซมเองเนี่ยบินลงมาก็ไม่ได้หยุดนะครับก็ดูแลเรื่องของกำจัดแหล่งที่มาของนกแหล่งอาหารของนกแล้วก็มีถึงเรื่องการใช้ปืนกันแก๊สที่จะส่งเสียงดังแล้วก็ให้นกตกใจหนีออกไป
อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยทราบมาก่อน เคยคิดเหมือนกันว่าทำไมต้องให้ไปเช็กอินก่อนตั้งชั่วโมงหนึ่ง แล้วนั่งรอนาน
ครับ
อันนี้เพิ่งรู้ เพิ่งทราบเป็นความรู้ครั้งแรกเหมือนกันว่าเขาก็มีวิธีการเนาะที่เรามองไม่เห็นนะ
ใช่ครับเพื่อความปลอดภัยสูงสุดก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับการบินทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนักบินลูกเรือหรือว่าเจ้าที่อยู่ภาคพื้นเนี่ยทำงานกันเรียกง่ายๆว่าผู้โดยสารกลุ่มหนึ่งประมาณสักหนึ่งร้อยเนี่ยก็มีทีมงานที่
ค่ะ
support ท่านเยอะแยะไปหมดเลยครับ
อืม
ในในเทอมของความปลอดภัยครับ
อืม ค่ะ
ไหน ๆ วันนี้นักบินมาแล้วครับ ผมอยากรู้เรื่องของเพดานบินครับว่า เครื่องบินแบบไหน อากาศยานแบบไหนบินในระดับความสูงเท่าไร แล้วก็พวกโคมลอย พวกนก อ่า อาจจะเป็นโดรน หรือว่าบั้งไฟเนี่ย มันขึ้นไปสูงได้ในระดับไหนบ้าง ลองไล่เรียงให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ก็ขอเป็นเครื่องบิน airline แล้วกันครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าถือว่าเขาอยู่บนอากาศนานเอ้ยมีอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับก็คือเครื่องบินเครื่องบิน airline เนี่ยเขาจะอยู่ที่ระดับเวลาวางระดับเพื่อบินเดินทางครับเขาจะอยู่ที่ความสูงตั้งแต่สองหมื่นจนถึงสามหมื่นครับสามหมื่นฟุตจากพื้นครับโดยที่สิ่งที่เป็นอันตรายอย่างเช่นนกนกเนี่ยจะอยู่ที่ระดับต่ำก็คือตั้งแต่พื้นจนถึง
ครับ
สองพัน ไม่เกินนี้ครับ
นกเนี่ยจะบินสูงไม่เกิน
เป็นนก
สองพัน ฟุตจากระดับน้ำทะเลเนี่ย
ใช่ครับ
รวมถึงนกขนาดใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ?
นะครับครับ
ถ้าเป็นนกขนาดใหญ่ก็อาจจะขึ้นไปอีกครับแล้วแต่แ
อืม
อืม
ล้วแต่กำลังบินของนกตัวนั้นครับ
อา
ค่ะ
อืมแล้วก็ตัวโครมเนี่ยก็อาจจะขึ้นได้ขึ้นขึ้นไปถึงอย่างที่เราพูดกันไปแล้ว
ครับโคมนี่สูงสุดได้สักเท่าไรครับ?
แล้วก็ ได้สักประมาณสองหมื่นได้ครับ
โอ้โฮสูงมากเลย
โอ้ถึง สองหมื่น เลยนะครับโคมลอย
เคย
ใช่ครับ
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เคยมีสถิติพบที่ สองหมื่น ครับ
โอ้โฮคือ
ครับ
โอ้โฮ
ระดับเพดานบินเลยอะ
ครับ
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 ใช่ครับแล้วก็ อันที่สามก็คือบั้งไฟก็ขึ้นระดับหมื่นเหมือนกันครับแต่แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ครับ
อืม อา แต่เคยพบล่าสุดที่อีสานคือเก้าพัน
ใช่ครับ
ฟุต
คาวฟันครับ
อา ก็ถือ ถือว่าสูงทีเดียวนะครับ
เนี่ยอันนั้นก็ก็พวกนี้ก็คือก็คือจะเป็นอันตรายส่วนส่วนโดรนเนี่ยโดรนก็ประมาณห้าพัน
ห้าพัน
ว่าห้าพันน่าจะถึงอยู่
อืม ครับ
ยังไม่สูงเท่าไร
อืมครับ
ถือว่ายังไม่สูงเท่าไรค่ะ
อืมแต่
สูงกว่านกแต่ไม่ ไม่เท่าบั้งไฟ
แต่
ไม่เท่าบั้งไฟ
นะครับ <chuckles>
แต่แต่ถ้าถ้าถ้ามองในเรื่องของ critical critical phase ก็คือช่วงช่วงอันตรายของการบินก็คือการขึ้นและลงสนามเนี่ยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการการบินระดับอาจจะไม่อันตรายเท่าไหร่แต่การจะลงหรือการจะจะขึ้นเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงอันตรายแล้วก็ก็จะมีอะไรเงี้ยเยอะด้วยครับ
อืม
อืม
ถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริง ๆ สมมุติว่ามีโคมแล้วกัน เข้าไปทำอันตรายกับในเครื่อง อย่างที่หมวดแซมได้บอกไปว่า บริเวณตัวปีกเขาอะค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะคะ
อ่าสมมติเข้าไปขัดที่ปีกใช่ไหมครับก็คือการการควบคุมนะสมมติสมมุติว่าเราขับรถอยู่ที่พื้นใช่ไหมครับเราเราจะควบคุมแค่ซ้ายขวาแล้วก็เร่งกับเบรกถูกต้องไหมครับแต่ว่าของเครื่องบินมันมันจะเป็นมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มอีกแกนหนึ่งมันจะเป็นแบบซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็มีก็คือเป็นเหมือนสามมิติครับเพราะฉะนั้นถ้าขัดแกนใดแกนหนึ่งเนี่ยก็เท่ากับว่าเราสูญเสียการควบคุมไปทางแกนนั้นแล้ว
ค่ะ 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 อ๋อ
อืมพอพอพอสูญเสียการควบคุมไปทางแกนนั้นน่ะก็ก็ทำให้ควบคุมเครื่องได้ลำบากขึ้นอันอันตรายครับ
อันตราย
อืม
อืม
เรียนเรียนเรียนเพิ่มเติมจากกัปตันแซมเปรียบเทียบเหมือนเราขับรถนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราถือพวงมาลัยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันอาจจะมีไม้หรืออะไรเข้าไปขัดแล้วเราไม่สามารถควบคุมมันได้
อ๋อ
อืม
มันก็จะทำให้เราไม่สามารถบังคับรถมาในทิศทางที่เราต้องการได้
ใช่ครับ
กัปตันแซมบอกว่าเราเราใช้รถแค่สองแกนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่เครื่องบินอ่ะเราใช้รถมีซ้ายขวาเครื่องบินนี่มีบนล่างมีหมุนอีกนะครับมั
อา
อ๋อ
นมันก็จะเพิ่มความอันตรายแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เวลาอยู่บนอากาศเนี่ยคือคือการแก้ไขปัญหามันใช้เวลาน้อยกว่าบนพื้นเยอะไงครับ
มันใช้ระดับวินาทีเลย
ด้วยเรื่องของความเร็วด้วยเรื่องของความสูงครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็อันตรายมากๆครับ
นะครับ รถบนพื้นราบ ถ้าหักเลี้ยวไม่ได้เต็มที่ก็แค่เหยียบเบรกแต่บนนั้นเนี่ยคือ
ใช่ครับ
เบรกไม่ได้
ทำอะไรไม่
ไม่มี
ใช่
ได้เลย
เบรก
ครับใช่
นะครับ
เบรกไม่
ครับ
ก็คือต้องแก้ปัญหาไป
ได้ครับ
อันตรายมากๆครับ
ค่ะ
โอ้ นะครับ อะ สุดท้ายให้ฝากถึงพี่น้องประชาชนครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มลอยกระทงกันแล้วด้วยนะครับ
ครับสำหรับผมเองก็หวังว่าเราจะมาพบกันที่เส้นทางเราเรามีประสบการณ์จากโควิด สิบเก้า แล้วว่าเราจะต้องใช้ชีวิตวิถีใหม่ลอยกระทงก็เช่นเดียวกันครับไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจหรือน่าอันตรายใดๆเราเราแค่มาพบกันที่ทางที่เราพบว่ามันมีเส้นที่เราสมดุลที่สุดคือขออนุญาตในการปล่อยโคมแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกตามประเพณีของเราเนี่ยเราอย่านำความสูญเสียไปให้คนอื่นเพราะนั้นเราก็ขออนุญาตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเขาจะมีคำแนะนำมีแล้วก็ปฏิบัติตามคนที่จัดงานครับก็จะมีคำแนะนำที่ดีครับเราก็จะลอยกระทงกันอย่างมีความสุขครับ
อืม ครับผม กัปตันครับ ในฐานะนักบินครับ
ครับก็ ถ้าเราปล่อยโคมในจุดที่เขากำหนดไว้ ผมเชื่อว่าแล้วแล้วมีการแจ้งนะครับมีการแจ้งกับ ผู้ควบคุมการบินให้ผู้ทำการในอากาศทราบ ก็จะ ก็มันหลีกเลี่ยงได้ครับการบินไม่ได้มีตลอดเวลาจะมีช่วงเวลาว่างๆอยู่ สามารถปล่อยได้ช่วงนั้นจะ เราเราจะปลอดภัย ซึ่งกันและกันแล้วมีทั้งคนบินมีความสุขแล้วก็คนที่ ร่วมประเพณีก็มีความสุขด้วยครับ
พบกันคนละครึ่งทางค่ะคุณผู้ชม ถ้าอยากจะปล่อยโคม ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกตามความเชื่อก็สามารถปล่อยได้ แต่ว่าปล่อยในที่ที่จัดเตรียมไว้ให้ แล้วก็ปล่อยในระยะเวลาที่จัดเตรียมไว้ให้กับผู้จัดงานทำตามให้ถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมายค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ นาวาอากาศโทวีรชาตินุสิทธิ์และเรืออากาศเอกไกรภูมิไทยวิชัยจากกองบิน สี่สิบหก ค่ะขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับคุณเจต
ะ
ครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เท่าที่ฟังทั้งสองท่านพูดเนี่ยไม่เพียงแค่ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเท่านั้นนะฮะแต่ว่าคนที่เป็นแม่งานคนที่เป็นเจ้าภาพในการจัดงานอาจจะต้องช่วยลงมาสอดส่องดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ